โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง ARMSUI FF นะครับผมนี่ผมก็จะมารีวิว skin ปืนใหม่นะครับผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมอัปเดตมาประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ2ครั้งได้มาเลยนะ ส่วนที่ผมแลกมานะครับก็จะเป็น สีเขียวนะครับผมนี่สีเขียวอันนี้นะ โอเคครับผมก็ได้ทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ มันดีไหมผมก็ว่าดีนะครับผม แต่ว่ามันมี skin ปืนหนึ่งที่ผมงงมากเลยก็คือแบบอัตราการยิงเจาะเกราะนะผมไม่รู้มันดีหรือเปล่า อันนี้ผมได้มาครับผมอัตราการยิง1แล้วก็ระยะบวก2นะครับผม magazine -1นะครับผม จะพาไปดูในราคาแล้วกันนะ นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็ถือประมาณนี้นะผมเป็น skin XM8 นะ มา1เดือนนะครับผม นี่สีแดงก็สวยมากเลยครับผมสวยมากนะผมสีแดงแต่ว่าผม มีนั่นไม่พอนะผมบัตรไม่พอก็เลยได้แค่อันนี้มานะผม นี่ผมสีเขียวก็จะอัตราการยิง1นะผมแล้วก็ระยะบวก2 magazine -1นะผมเป็นสีม่วงจะเป็น damage บวก1ความเร็ว reload -1นะผมแล้วก็ magazine บวก2นะผมก็ จะเพิ่มด้าน magazine นะผมแล้วก็ damage ก็จะบวกขึ้นมานะผม แล้วก็อันนี้ผมระยะนะครับผมจะแบบยิงได้ไกลขึ้นนะผม แต่ว่าเจาะเกราะผมไม่รู้นะว่าความเร็วเคลื่อนที่จะลดลงนะผมก็คือแบบเวลาเราถือปืนเราจะวิ่งช้าลงนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะ ส่วนปืนสีแดงนะผม อันนี้ก็แบบอันใหม่นะอัตราการยิง2ความเร็ว reload -1นะผมแม่นยำบวก1อันนี้ที่ผมนะมันน่าจะดีกว่าสีม่วงนะผมดีกว่า skin สีม่วงแหละนะครับผม นะผมเดี๋ยวผมขอไปดูสีม่วงก่อน สีม่วงมันไม่มีบวกระยะนะผมหรือว่ามีบวกวะถ้ามีบวกระยะก็เท่ากันนะครับผมอยู่ไหนวะ โอเคครับเจอแล้วครับผมนี่นะ นี่ผมสำหรับ skin XM นะผมโอเคนะผม skin นั้นดีกว่านะครับผมเพราะว่า บวกทางด้านการ ระยะมาด้วยนะผมระยะการยิงนะก็ บวกมาก็ดีพอสมควรเลยนะผมปืนนี้นะ ของมันต้องมีนะแต่ว่า ต้องไปเติมแหละ <laughs> ตอนนี้ลูกแก้วหมดแล้วนะเอาไปแลกปืนนี้ครับผม โอเคอันนี้ก็จะใช้ลูกแก้ว3ลูกนะครับผมแล้วก็พินเขียว1อันนะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแล้ว อันนี้ก็จะใช้ลูกแก้ว5ลูกแล้วก็พินเขียว3อันนะครับผม อันนี้ใช้ลูกแก้ว7ลูกพินเขียว3อันนะครับผม แต่ปืนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่าผมก็พูดไม่ได้เต็มปากนะผม แต่ส่วนตัวของผมผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะผม แต่เจาะเกราะเนี่ยบวก2มันน่าจะแรงนะผมแบบยิงเจาะเกราะ แบบเดียวเกราะแตกประมาณนั้นมั้ง โอเคครับผมจะพาไปรีวิว skin ปืนสีเขียวนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคไปดูกันเลยโอเคครับผมก็ปิดเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะผมอัตราการยิงนะผมระยะมันจะไกลขึ้นนะผมถ้าแบบ นี่ผมระยะไกลนะผมแบบระยะไกลมากเลยนะประมาณนี้นะ ก็ถ้ายิงขามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่24นะครับผมยิงขานะยิงเท้าอยู่ที่24นะผม โอเคแต่ถ้ายิงตัวนะผม33นะครับผม ถ้ายิงหัวล่ะ โอ้ยเดี๋ยว ถ้ายิงหัวเนี่ย184นะผม ปืนนี้แบบระยะมันจะบวกไกลขึ้นนะผมมันจะยิงไกลขึ้นนี่ครับผมลาย skin ก็จะประมาณนี้เลยครับผม สวยนะผมก็สวยอยู่นะผมแต่ว่ามันยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับผมนะ แบบยังไงอะ <laughs> แปลกตาไปนิดนึงนะผมสำหรับปืนนี้มันก็แปลกตาไปหน่อยนะXM8 อะ <laughs> แต่ว่าเสียงนี่ก็ XM8 เลยนะผม โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาไปยิงคนในโซนฟรีสไตล์ให้ดูนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ในโซนฟรีสไตล์ก็จะมีพวกเกาะ2หมวก2ใช่ไหมโอเค โอเคครับผมเราก็มาอยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเอาปืนก่อนเลยครับผม เอาปืนมาครับผมอย่างแรกนะ XM8 นะครับผม ผมจะเอาไปแค่ XM8 นะครับผม นี่นะผมโหลาย skin นี่ก็ใช้ได้นะผมนี่มีดำๆออกมาด้วยนะผมดู เห็นไหมมีดำๆออกมาด้วยนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าผมสำหรับผมก็ ไม่เท่าไหร่นะผมก็แค่มีเอฟเฟกต์สีดำๆออกมานะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไป2อย่างนะผม ใส่ไปครบชุดเลยนะผม ใส่เราลองไม่ใส่จุกดูนะผม ไปก่อนเลย โอเคมีอยู่3คนนะผมในโซนฟรีสไตล์ก็จะมีแบบ เฮ้ยเอาไงวะ เอาไงเอาไงเอาไงอะเอาไงอะเอาไงอะ เฮ้ยเหมือนจะมีคนนะผมนี่เอายิงตัวเกาะ2ให้ดูนะ24นะผมยิงตัวเกาะ2 24นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าปืนอื่นมันจะแบบไอ้ปืนสีเหลืองนะผมสงสัยว่า มันจะยิงเข้าเท่าไหร่นะผม ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคครับผมก็แต่ skin ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับอย่างอื่นผมก็ไม่รู้แล้วผมสำหรับ skin ปืนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมี แรงไหมไม่แรงไหมผมก็ลองดูนะครับว่ามันแรงหรือเปล่านะ ทุกคนก็ คิดเอานะผม แต่ผมว่า skin ปืนเนี้ยดีเป็นอันดับ2เลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าไอ้ปืนหานั่นน่ะสีเหลืองน่ะ จะดีเท่านี้หรือเปล่านะผม โอเคต่อไปผมจะมาดูนะผมว่า skin ปืนนี้มันตรงขนาดไหนครับผมไป ยิงครับผม เอา ไม่ทันได้นั่นเลย โอเคครับผมลองมาลองใหม่ ดีได้ป่ะนะ กัน โอเคครับผมลองนะผมระยะนี้นะประมาณนี้นะผม ดูนะครับว่ากระสุนมันจะกระจายตอนเท่าไหร่นะผมไป เอาใหม่นะ นี่ครับผมผมจะยิงให้ดูนะเอาตีนแมวออกก่อน นี่ครับผมดูนะ นี่ครับผมก็ไม่รู้ว่ากี่นัดนะผมทุกคนก็ลองนับเอาดูนะว่ามันกระจายตอนกี่นัดนะผม แต่โดยรวมนะผมปืนนี้ก็ ตรงมากเลยนะครับผมดูนะว่ามันตรงขนาดไหน แบบสับ3ทีนี่แบบตรงดิ่งเลยนะผม ตรงมากเลยนะเอาเรื่องอยู่นะผมก็ใช้ได้นะผม แล้วต่อไปนะผม อัตราการลั่นนะผมโอเคผมจะเอา XM8 สีม่วงกับอันนี้มาแข่งกันนะผมว่ากระสุนใครมันจะเร็วกว่านะผม ผมว่าอันนั้นก็เร็วกว่าอยู่แล้วแหละสีม่วงนะ ลองดูครับผมไป โอเคครับผมไปสีม่วงต่อเลยครับผม ขอตัดคลิปไปตอนผมเปลี่ยนรหัสกันไว้ครับผมไป1 2 3โอ้ยอันนี้ยิงแป๊บเดียวผมรู้สึกว่ามันกระจายนะผมดูนะ นี่ครับผม กระจายแต่ว่า ผมไม่ทันนะ ลองดู ก็ ทุกคนดูนะว่ามันกี่นัดกระจายนะผม ดูนะ แต่ว่าอันนี้รัวกว่าอันนั้นแน่นอนนะผมแต่ว่าเป้ามันจะมาเร็วนะ อันนั้นก็จะลดทันด้านแมกกาซีนลงไปนะผมปืนนะแต่ว่าอันนี้ลดเปล่าวะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม ลาก่อน แล้วต่อไปผม